การบริหารงานทั่วไป ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ มีการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานที่ครอบคลุมถูกต้องและสมบูรณ์ มีการจัดทำระบบสารสนเทศ ให้เป็นหมวดหมู่ถูกต้องครอบคลุมทันสมัย และพร้อมใช้ตลอดเวลา ตัวชี้วัดที่ สอง การพัฒนาองค์กรและเครือข่ายการศึกษา มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาแผนปฏิบัติการประจำปีและมีการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการอย่างถูกต้อง ตัวชี้วัดที่ สาม ระบบงานสารบรรณ ภายในสถานศึกษา มีการศึกษาสภาพปัญหาการดำเนินงาน โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ตามสภาพความพร้อมของโรงเรียน มีการเก็บรวบรวมข้อเท็จจริงจากสภาพปัจจุบันปัญหาในการดำเนินการระบบงานสารบรรณในโรงเรียน เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาและจัดลำดับความต้องการของผู้ใช้ระบบงานสารบรรณให้ดียิ่งขึ้น ตัวชี้วัดที่ สี่ การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา มีการจัดทำแผนงานโครงการ มีผู้รับผิดชอบการดำเนินงานดูแลและควบคุมกำกับติดตาม มีอาคารสถานที่ถูกสุขลักษณะ มีความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัย และมีสิ่งอำนวยความสะดวกเพียงพอกับนักเรียน มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนสอน มีระบบสาธารณูปโภคเช่นไฟฟ้าน้ำประปาอยู่ในสภาพใช้การได้ดีปลอดภัย มีระบบการป้องกันอันตรายที่เตรียมพร้อมนำมาใช้การได้ตลอดเวลา ตัวชี้วัดที่ ห้า งานกิจการนักเรียน มีการวางแผนงานการจัดกิจการนักเรียน มีการจัดบุคคลเพื่อรับผิดชอบในแต่ละกิจกรรมการควบคุมกำกับติดตาม และรายงานผลอย่างเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ หก การประชาสัมพันธ์การศึกษา มีเครือข่ายการประสานงานการประชาสัมพันธ์ภายในและภายนอกองค์กร ตัวชี้วัดที่ เจ็ด การควบคุมภายในหน่วยงาน มีการประเมินการปฏิบัติงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และประสิทธิผลเป็นปัจจุบัน มีคำสั่งแต่งตั้งการมอบหมายงานชัดเจน และมีการประชุมสร้างความเข้าใจแก่บุคลากรในองค์กร